กด Public แม่งก็โอ้โหแล้วเดอะไบมันเคลื่อนที่เร็วถ้าล้มคนหนึ่งแม่งก็ไล่ต่อได้อยู่แล้ว
ไม่อะยืนเฝ้าอยู่กลาง map เลยด่านไหนเนี่ยกูจำได้เลยเวลาแล้วเวลาเจอชอบเวลาเวลาเจอแคมป์ชอบเจอด่านชอบชอบแคมป์ไหนนี่นะด่านสองฝั่งอะ
ได้ลีออนไม่ใช่เหรอ
อาซาลอฟอย่างเงี้ย
ลีออน
จ้ะแต่อ่ะโหแม่งแคมป์จัดเลยอะ
โดนเลยไง โดนสองฝั่ง
แม่ <laughs> งแคมป์จัดเลยล้มปุ๊บโดนแคมป์เลยเฮียแล้วคือมันเล่นเป็นนะไม่ได้แบบตะกี้นะแบบตะกี้คือเล่นไม่ค่อยเป็นถูกป่ะแต่คือแบบเวลาเจอเล่นเป็นๆแม่งแคมป์เลยเว้ยเฮียโคตรงงเลยสัตว์
ลีออนที่เขา บอกว่าเปลี่ยน
ไอ้นักแข่งเนี่ยคือไอ้ไนไลปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่นะ
มันนักแข่งเฮียอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ไบร
แล้วไอ้ไนท์ไลท์เราเจอเนิร์ดดันทอมสัน
อีกไม่นานผมว่า อี ยู น่าจะใส่ perk คล้ายๆไทยหรอผมว่า อี ยู คนจุกเก่งๆมันน้อยมัน มันไม่ค่อยใส่ตายากแทงหลังกันแบบอารมณ์แบบมันจุกไม่ค่อย
มันเซิร์ฟเซิร์ฟมันใหญ่อะใช่ป่ะมันคนมันเยอะอะ
ใช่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  คือกดไปคือแทบโอกาสจะเจอคนเดิมยังยากเลยหมายถึงกด killer นะ
ดักกะยาก
เออ เออกด killer ไปจะไปเจอเซอร์คนเดิมวันโหแม่งยากอ่ะ
อะไร
อืม ยิ่งอยู่กลางกลาง อี ยู นี่คือแบบโหกลาง อี ยู นี่ประเทศอะไรเสียเยอรมัน
เยอรมัน
เอออยู่เยอรมันอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งกดเฮียแม่งเจอกี่ประเทศอ่ะคิดดูดิ
อ๋อ
ป่าเครื่องวะไอ้หนู
ทำไมเครื่องหนึ่งนานจังวะ
<laughs> ไอ้เฮียนี่ป่าเครื่องวะ
เออ คือหนึ่งเครื่องนานมากอ่ะ คือเซอร์วิสเอามึงแวะพังเครื่องด้วย
เอาตอนแรกมันเหลือตอนแรกมันเหลือสามเครื่องสามคนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันเหลือหนึ่งเครื่องสามคนวะ
ก็ไอ้นั่นจุกไงไอ้มันโดนไอ้นั่นจุกอะตรงบ้านใหญ่อะ
ชื่อ ชื่อ ชื่อ
กูเริ่มงงไง <laughs> ตอนแรกเกมโคตรได้เปรียบเลยด้วย
ก็มึงดู perk มันดี
โหดิ
เอาจริงๆนะ perk เซตนี้นะเจอคนไทยนะโหสมมุติว่าโดนจุกนะสักวนสัก วนไม้สักสองสักสองแผ่นอะเรียบร้อยสามเครื่องอะมีแน่ๆอะกูบอกให้
มันมัน
perk อย่างนี้
เซตนี้มันเน้นมันเน้น มันเน้นมาแบบว่าปลาอย่างเดียวอะ
เน้นเท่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  เน้นเท่นะ
YouTube อะอ่ะ
เฮ้ยปืน
โทเทมมีทั้งหมดปะ
เอ๊ะนี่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 
ปืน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 ไปกลาง map ไปบ้านใหญ่แล้วปืนเกิดปืนเกิดซ้ายบนปืนเกิดซ้ายบน
โอ้จูไงอ่ะ
มีรุนไหมอ่ะใครอยู่ล่างเอ้ยซ้ายบนปั่นได้เสีย
ไม่มีไม่มีรูนไม่มีรูน
เสียซ้ายบนปั่นได้มาเร็วมาเร็ว
ไหนวะ
เฮ้ยเจอโนเจอโน
ไซบอนเหรอ
เออมึงเล่นมึงต้องเล่นล่างไปก่อนโนล่างมันล็อกเครื่อง
เมื่อกี้เราเกิดขวาบนเหรอ
มาเร็วเสียซ้ายบนเมื่อกี้เราเกิดขวาบนไง
นี่ไงกำลังกำลังไปกำลังไป
ปั่นได้กี่คน
สามคนสามคนสามคน
มึง
โอเคกูไปเลย
มึงไปมึงหาเครื่องอื่นเลย
มึงปั่นแยกก็ได้นะเออมามามาไหนๆวิ่งมาแล้วก็มาเลยไอโนเล่นล่างไปก่อน
ไป
ไปโน
มันน่าจะล็อกเอ่อขวาบนขวาล่างแล้วก็กลางล่างนะ
นี่มันตียังไงก็โดนอ่ะโอ้โห
เออเข้าใจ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 พับพับ safe พับ safe หามา หาไม้ safe พับหาไม้
ไอ้ส้นตีนเอ้
safe พับ
อย่า
ย
ว่างนะไอ้สัส
มันปวดไวอย่างไวสัตว์
ถูกไง
มีพูบไง
แล้วก็หลังเราต่อหลังเราต่อนะ <laughs> พุ่ม
มันมีเครื่องเหรอไม่น่ามีมั้งอ๋อมีอยู่เนี้ยเครื่องยังติดอ่ะไอ้ที่
มี จะล้มแล้วเหรอ
ไปเล่นอยู่บ้านฟ้าเล่นอยู่บ้านฟ้า
ถ้ามึงยังไม่ล้มอีกประมาณยี่สิบวิอ่ะน่าจะได้อีกเครื่องหนึ่ง ไม่ถึงยี่สิบมั้งเนี่ยกูดูทรงแล้วไอสัตว์
ยัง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  ยังอ่อน
อืม
กูแล้วเมื่อก่อน leader มันไม่
กูเปเลยแผ่นแรก
leader มันไม่ได้โดน nerf อะ
สวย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  ไหนวะบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ต่อบ้านใหญ่บ้านใหญ่
หรือแบบปั่นไกล
ชอบนะเซียปั่นไฟชอบนะไม่จุกนะ ชอบนะ
<laughs> เอ้า
อยู่ขวากลางอยู่ขวากลางอยู่ขวากลาง
<laughs> ชอบนะ เออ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 
อะไรก็ได้
กำลังค่อยปั่นบ้านใหญ่กันสามคนอะ
อยู่ขวากลาง
บ้านใหญ่ก็ปั่นได้สามคนเลย
กำลังขึ้นขวาบน เอาไอ้เหี้ยกูฉีกเพลิน
ไหนวะ
เอาแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว มีมีมี add-on ม่วงมี add-on ม่วง
เฮ้ยขอ ขออีกสิบวิสิบวิ
คิดว่าจะเสร็จปะก่อนแขวน
ไอ้เรามุกอะไรวะ
ไม่เสร็จกับใกล้เคียงอ่ะกูบอกเลย
ดึงไง
กำลังจะแขวน
ปล่อย
คิดว่า
สามสอง
เครื่องปะ
มีป่ะ
หนึ่งแขวน
เดี๋ยวมั้ง
ไม่มี
โอ้ยมีประตูด้วยเดี๋ยวมาต้องพังประตูก่อน
มามานะมานะ
หวยเอ้ยเฮียนี่ไอ้ทดสองนะ
กลัวเกินนะ
ไม่ใช่ว่ะระเบิดกบเกินก็เฮียแล้ว
เฮ้ยมามามันมามันมา
อ๋อเออ
ตะกี้เช็คแม่งมาพอดีช่วยอะไรปะ
ได้หมดอะ ใช้ใช้ใช้ไม้ล่างกลางไว้พันหนึ่ง
มันไปแล้วนะ ระยะพร้อม
แต่จริงๆแล้ว
กลับมา
กูบอกให้นะถ้า
ถ้าเกิดสมถ้าเกิดถ้าเกิดตะแกปั่นแยกอะเสร็จสามเครื่องนะกูบอกเลย มีช่วยได้ปะน่ะ
ถ้าไอตัวนี้ถ้าไอตัวนี้อยู่เซิร์ฟไทยนะโดนเฮ้ยโอ้โห add-on ไอ้นี่
ไอ้นนแดงเหรอ
นี่ไงเอาไปหนึ่งพันเอาไปหนึ่งพันนะ
ไม่ใช่ add-on ก้มหน้าไว
ไม่มันก้มหน้าไวอยู่แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
คือเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนี้มันปรับมาแล้วนะไอ้หนูมันก้มหน้าไวอยู่แล้วนะ
กูอยู่บ้านใหญ่นะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฉีกไปบน
มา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 
เดี๋ยวกูฉีกไปบน
เอ้าไอ้เหี้ยมันซ้ำกูแต่ว่าไม่โดนนะ มึงยิงไกลไป
โดนแล้ว โดนเครื่องแล้วนะ
ไอ้แซกไปฮิวบูนใช่ปะ
ใช่
แจ็คมึงอยู่บนแล้วปะ
เอาเหี้ยตามเหรอ เฮ้ยมันตามมาพี่เบนซ์
ไอ้แจ็ค
มาอยู่ขวากลางนะ
ผมล่างมาผมล่างมาผมล่างมาไอ้แซคไอ้แซคเหรอ
อะไรกูไม่ได้อยู่ขวากลาง เสียต่อเลยเนี่ยซ้ายล่างมาเร็ว
ไปซ้ายบน <laughs> ต่อแล้ว
ไอ้แซคกูล้ม
เครื่องบ้านใหญ่จะเสร็จแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีมีแทงมีแทงเดี๋ยวลงลงไปล่าง อ้าวเอ้ย save the best
ใช่มี save the best
โดนกู
ปั่นอยู่ซ้ายล่างแป๊บเดียวบอกเลยไอ้แซกซ้ำเครื่องกลางแมปได้
ไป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 
บ้านใหญ่อะ
ได้ เดี๋ยวกูอยู่กับ
ไอโฮมอยู่แฮปฟันนะเกมนี้
ไปดีกว่า ตายยากแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นปั่นแล้วกูแบบร้องไห้กินเลยเหี้ยซดเป็นน้ำเลยแบบ ไหลจัดอะ
<laughs> แล้วประเด็นคือมีล็อกเครื่องนะแต่ว่า ไอ้เหี้ยเสือเสือเกิดเสือเกิดฝั่งเดียวกันใกล้ๆแล้วก็วิ่งไปจุ่มเครื่องเลย
ล้มแล้ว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 
บ้านใหญ่เสร็จปะไอ้แซก
ไอ้แจ็คเออไปไปไหนเสร็จปะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ
ใช่เหรอ
ไม่เสร็จอะแต่เครื่องนี้เสร็จนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีมี deadlock มี deadlock มี deadlock
อ่ะอ่ะใช่เหรอ
ใช่มี deadlock
อ๋อเราปั่นทีละเครื่อง
แทงหลามไปแล้วต้องเป็นบอลโล่ช่วยแล้ววะ
แล้วไอ้แซคไง
ไปบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยก็ได้ เดี๋ยวตั้งเครื่องใหม่
จะช่วยเลยป่ะไม่งั้นมันซ้ำตายอ่ะ
เฮ้ยอยู่กูอยู่กู
ก็เลยอยู่
เสียยัดลากไปก่อนลากไปก่อนลากไปซ้ายบนนะเสีย
มีบอลโล่มีบอลโล่
ตามนะกูบอกเลย
แต่กูเปย์ทุกแผ่นละ
เฮ้ย
มันกลับปะกลับบอกนะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
โอเค
โอเคกูแอบอยู่บ้านฟ้า
อยู่กู
พี่เบนมาปั่นกลางก็ได้นะเดนล็อกหายแล้ว
เจ๊ต้องจุกนะไม่ปิงนะ
มันยิงทะลุไอ้รถเหลืองได้ไงวะ
ไม่ปิงสอง
ได้
มันยิงได้ยิงได้ยิงได้
ร้อยสี่สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตสามศูนย์เจ็ดศูนย์
ไอเซย่า safe
Ti นะ
safe zone โคตรเยอะไอเซย่าแต่กูวนไม่ได้
ไปมาหากูฮัลโหล
มาอะไรแซก
มัน ping มัน ping
ไม่มาไม่มาเมื่อกี้มันหันมา <laughs> กูรู้ว่ามันจะเอา
เจ๊แตกนะสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตไม่จุกนะ
ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุรถเหลืองได้ไงวะไอ้สัตว์
สองร้อยสี่
ยิงได้
ได้ด้วยเหรอ
สิบเฮิร์ตไม่จุกนะเจ๊
ได้ได้ได้
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
ไม่มีโนวัน
ขวาบนกับซ้ายบน
ไอโนอยู่ไหนอะ
อยู่ขวาบนกระเป๋าอยู่นี่อ่ะ
เปิดขวาบนอยู่นะ
กูอยู่ประตูอยู่หลังเสีย อันนึง
ใครจะช่วยก็ช่วยนะกูแอบละ
เฮ้ยมา เฮ้ยมา
เปิดขวาบนอยู่ แป๊บนึงเปิด
ไอ้แซก
ไอ้แซคไอ้แซคไปช่วยไอ้แซคไปช่วย
ขวาบนอยู่
ไอ้แซกไอ้แซก
มาอยู่กับกูบ้านฟ้า
กูเปิดกูเปิดกูเปิด
โอเคเดี๋ยวกูไปช่วย
โอเค
มาเยอะพี่เบนมาเยอะร่างกลางใช้ไปแผ่นเดียว ในแมสแต่ safe zone หนึ่งมีนะ safe zone หนึ่งมี safe zone หนึ่งมี
บ้านฟ้าใช้ยัง
พี่จะย่าไปฮิวบูนก็ได้แล้วเพราะว่าตรงบูน
ยังยังยังเปเปแล้ววิ่งมาเลยขวาบนอ่ะ
ฮิวเองได้กู
เพราะว่าเดี๋ยวแซกเปิดฝั่งนี้ให้
มึง เออมึงเปิดได้เดี๋ยวกูฮิวฮิวเอง
กัน
เปยังเปแล้ววิ่งมาเลย
วิ่งแล้ววิ่งขวาบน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 แล้ว
โอเค น่าจะ save the best นะเดี๋ยวโดนให้ทีนึงพี่เบนเปิดนะ
เจอกัน
ออกได้ปะ
ละก้อยจุ๊บจุ๊บ
ได้ออกได้ออกได้
มึงว่ามันมันมันจะด่าป่ะวะ แล้วคือ Deadlock ไม่ได้ใช้นะเว้ยแซกเพราะว่าปั่น
ด่าดีโดน
<laughs> ปั่นด้วยกัน
ปั่นปั่นด้วยกันไอ้เหี้ย
โดนไปสามเครื่อง
Deadlock ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย
สองเนี่ย
โอ้โห perk คือ
perk มันดีนะเว้ยแต่เจอปั่นด้วยกันเนี่ยคือแม่งไม่ได้ใช้เลยไอ้เหี้ย
ไง
เรียบร้อยนะ
บึ้มบึ้มเลย
เย็ดเคตัวแข่งนะนี่ตัวแข่งนะ First Page นะอืม โฟร์คิว
โอ้โหเจอกูจุกหัว
อะไรอะ
ที Gen Destroy
พังนะ
<laughs>
มึงว่าไง
No cheater by the way
Destroyer of Last Tournament ว่ะอืม
เฮ้ยมันแขวะว่ะ
อะไรวะมัว
no cheater เอ้า
มันบอกว่าไม่
ฮะ
มันบอกว่า
เอ้าเอ้ากูกู cheater อีกแล้วกู
รอ
คิดว่าเราปั่นไวมั้งคิดว่าโปร
รอ
ร้อนดิ
อะไรประมาณเนี้ย <laughs> กูก็เข้าใจนะกูเข้าใจความรู้สึกเลยแบบเครื่องแม่งติดเป็นน้ำอะสองเครื่องติดแรกอะ
ไม่ก็ไอ้เหี้ยไอ้ perk Deadlock มันไม่ได้ใช้ไงมันเลยร้องไงมึงเข้าใจปะกูว่าน่าจะใช่อ่ะมันมันโชคร้ายอ่ะก็ไอ้เหี้ยตอน
ไอ้แซกไอ้แซก hack นะ
อ้าว
ไอ้แซก hack นะ
อะไร
ร้องว่ะเย็ดแม่ตัวแข่งรัสเซียถึงกับร้องว่ะ
สี่ร้อยนะ
นี่ได้คลิปอ่ะ ปั่นปั่นปั่นนรกแตกอี
ทวิตเราเลยทำแบบเซ่
เนี่ย ปั่นนรกแตกอียูนักแข่งรัสเซียร้องนี่ไงคลิปเรียน
กูให้ทวิตไปละ
ไม่แต่คือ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 ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกูกูก็เข้าใจนะเอา
เฮ้ยเขาบอกชัวร์เปล่าเว้ยเขาชัวร์เปล่า
เอาจริงๆเอาเอา
อะไรอะ อะไรมึงต้องให้
เอาจริงๆนี่คือเอาจริงๆอันนี้ยังไม่ไหวนะเว้ยไอ้เหี้ยเกมอ้วกอ่ะอันนั้นอะของจริงอะกูบอกให้
ต้องให้
<laughs> อันนี้ไอ้เหี้ยเกมไอ้เกมอ้วกอะเป็นกูกูเป็นกูกูอาจจะร้องนะกูบอกให้มันปั่นเร็วเกินเกมอ้วกอะอยู่ดีติดสี่เครื่องอะ อืม